ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมากับผมนะฮะ Mister Undead man นะฮะแล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะฮะเขาชื่อว่าซีนั่นเองนะฮะเขาจะมาสอนทำ Awake นะฮะ นั่นแหละ ก็ เดี๋ยวผมจะให้เขาเริ่มเริ่มสอนเลยแล้วกัน
อ๋อ สวัสดีครับ คือวันนี้คือผมจะมาสอนเรื่องทำผล Awake นะครับ คือซึ่งการทำผล Awake คือเราคือเราจะต้องตีบอสเป็ดครับ คือพอเราก็จะได้สมุดมาใช่ไหมครับ พอเราได้สมุดมาเนี่ย คือเราจะต้องเอา คือเอาอย่างเช่นเอาผลไฟหรือผล สายฟ้าเนี่ย คือมากินก็ได้ครับ แล้วก็กดใช้สมุดครับ แต่ถ้าคือประมาณ สองพันห้าร้อย ก่อนนะครับ คือพอคุณกดใช้ปุ๊บคือเวลคุณก็จะจะลดลงไปห้าร้อยครับ คือหน้าตาของสมุดก็จะเป็นแบบนี้ครับ คืองั้นเดี๋ยวคืองั้นทำตามผมมาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้อธิบายได้แบบโอเคหน่อย ว่าจะได้เห็นหน้าตาสมุดได้เลย แป๊บนึง นี่นะครับ หน้าตาสมุด แต่สมุดนี้ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้นะคะจะเก็บแบบแบบจะทำให้มัน awake อะคือคุณจะต้องตีเป็ดแล้วก็เอาผลให้มันมามามา awake ก่อน แต่ถ้า คือแต่ถ้าคุณทำผล awake แล้วคือแต่คุณไปกินผลอื่นอะคือแต่ผลอยากคือคือแต่คุณจะเอาผลไฟมา awake ใหม่อีกอะคือคือให้คุณมาคุยกับอันคือคนนี้เลยครับ ไม่ใช่สิสมุด คุยไปบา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 แล้วก็คุณคือแล้วคุณก็จะได้ผลไฟ awake แบบนี้ครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคนะครับ ก็ เราจะต้องตีเป็ดไปเรื่อยๆครับ ตีเป็ดไปจนคือจนกว่าคุณจะได้สมุด สมุด awake มาครับ คือ awake ของผลไฟมันดีมากเลยครับ อย่างเช่น
จากที่เห็น damage ไปเมื่อกี้นะท่านผู้ชมเห็น
skill
damage ไหมครับมันทำให้ผมชายพวกนี้ โคโนดิโอด้าตายได้เลยนะ
หนึ่งเลยคือ skill E คือมันคือมันคือคือมันจะปล่อยไฟไปแล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้างคือเป็นวงกว้างครับ แล้วก็ส่วน skill R คือมันจะเป็นพายุครับ skill T คือเป็นบอลกินจิครับ ซึ่งมัน damage แรงมากๆเลยครับ งั้นเดี๋ยวรอคือคืองั้นเดี๋ยวเราจะรอไปตีกับเป็ดเลยนะครับ งั้นเราตัดไปตอนที่เจอเป็ดกันเลยครับ เย้
เป็ดก็เกิดแล้วนะครับเราก็จะแบบถ้าได้ต่อสู้กับเป็ดมันแบบนานนะครับเราก็จะ ไปไปต่อสู้กันเลย นะฮะก็ตีบอสเป็ดนะฮะเสร็จไปแล้วนะเมื่อกี้นะ ก็ นะครับ
ก็
เอ่อพูด
ก็ ตียากมากเลยนะครับ คือแต่ถ้าใครได้สมุดมาแล้ว คืออย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ นั่นแหละครับ คือถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่า มันเพราะว่า ถ้าคุณได้สมุดเนี่ย คือมันมีคือมันคือมันมีโอกาส drop น้อยมากเลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากตีเป็ดเนี่ย คือให้คุณรอให้ผลเกิดครับ คือบางคือแต่ถ้าคุณดวงดีคือคือคือสมุด Awake มันก็จะเกิดครับ คือคือผมจะบอกครับ คือเดี๋ยวผมจะทำเสื้อแล้วนะครับ คือเป็นเสื้อคือเกี่ยวกับช่องเรานะครับ ก็สวัสดีสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอบอกเคล็ดลับเอ้ยบอกความลับอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนผมไม่ได้บอกนะครับ คือ สมุด Awake นะครับ คือ คุณออกเกมนะครับ มันจะหาย ถ้าคุณโดนบอสเป็ดฆ่า มันก็จะหายเหมือนกันนะครับ สมุด Awake แต่ถ้าคุณทำ Awake แล้วก็
แต่ถ้าคุณโดนบอสอันคือคือคือคนอื่นฆ่ามันก็จะไม่หายนะครับ
ครับ แล้วก็ถ้าคุณทำ Awake แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสมุดหายต่อไปหายไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็แค่มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ที่เพื่อนผมบอกเมื่อกี้ มาตรงนี้ที่เพื่อนผมบอกเมื่อกี้นะ ก็นี่เลยตรงนี้
แล้วก็มาคุยกับมันครับ คือแต่ถ้าคุณ awake อันแรกก่อนคือ คือเวลเราก็จะลดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าคุณ awake ไปแล้วคือ คือเวลก็อาจจะจะไม่ลดครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็คลิปก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วย
ไม่บุย